เผยภาพเอมี่แม่มา อดีตนางเอกดังกลายเป็นคุณแม่มือใหม่แล้ว ขอแสดงความยินดีกับเอมี่ อมาเรีย อดีตนางเอกดังจากละครธิดาวานร ที่หายหน้าหายตา บินลัดฟ้าไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศพักใหญ่ ล่าสุดเป็นคุณแม่มือใหม่ เพิ่งให้กำเนิดทายาทตัวน้อยไปเมื่อวันก่อน มีสามีชาวต่างชาติคอยดูแลไม่ห่าง ซึ่งทั้งคุณแม่และคุณลูกแข็งแรงสมบูรณ์ดี อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีการเปิดเผยเพศของเบบีตัวน้อย ซึ่งหากมีความคืบหน้าและรายละเอียดชัดๆ จะรายงานให้ทราบต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com